งง งงมันไก่ตาแตกเดี๋ยวก่อนเรามีเรามีกล่อง เรามีไอ้นี่ที่สามารถดึงและโยกได้ถูกไหมฮะ อืม ซึ่งมันมันน่าจะทำอะไรบางอย่างได้อะไม่รู้สิ อืมอืมอืมเอาเอาเอานี่กลับไปก่อน ปึ๊บ อ่ะเออ เอานี่ไป อ้าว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 แล้วไง ผม ปึ๊บ อืม เอ้า เดี๋ยวก่อนสิ เอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออ เอากล่องมา กล่องมานี่มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วเสียวไม่หล่นทับหัวมากเลยดูขนาดของกล่องตอนนี้ละ เอาละอ้ากล่อง กล่อง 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 อ้าว ยาวเลย เรียกลิฟต์ลงมาก่อน ลิฟต์ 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 ลงมาเลย มารับกล่องไป ไม่ตายสิ เดี๋ยวผมทำยังไงกับไอ้สะพานโยกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงอ่ะ เฮ้ย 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 อันนี้เด็ด ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบ อืม ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ ตอนนี้ต้องใช้โมเมนตัมเยอะๆ ใช่ไหมล่ะ เพื่อที่จะ ยกสะพานซ่วงติงนี้ขึ้นมาเนาะ อ้าวกำผมไปโดดเหยียบปลายพอดีว่ะ ฮึบ อืม อ้า อีบ้า บ้าที่สุด เอาละ กล่อง กล่องมาไว้ตรงกลางสิ อือหือ กลางยัง กลางยัง กลางแล้ว กดลิฟต์สิ แจ๊ะ อือหือ อ๋อ ใช้ได้นะนี่ ปึ๊บ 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 โอเค ติดแล้ววะ โอเค หวังว่ามันคงจะหวดอะไรสักอย่างพัง ฮึบ อืม So what นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยว stop ต้องถึงขนาดต้อง stop ไปกินน้ำมาเกมนี้ให้ตายสิ เอาละ เออ มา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 อึ๊บ ไอเหวี่ยง เหวี่ยงอย่างนั้นนะไม่พอ แต่ผมว่าเหวี่ยง เหวี่ยงมันใช่แล้ว มัน มันเหวี่ยง มันเหวี่ยงอะใช่แล้ว แต่มันต้อง ต้องมากกว่านี้หน่อย ด้วยอะไรบางอย่าง อึ๊บ อึ๊บ ทำไปดีๆลูกพ่อ ไป ขึ้นไปชั้นบนกัน อะไรกล่องผีสิง เอาไปด้วยกันอีกรอบหนึ่ง อืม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 ไปด้วยกันกูนี่แหละไป อันนี้ติดใช่ไหม ปึ๊บ แล้วนี่ยังไงนะไอ้นี่เวียงเวียง เวียง เส้นมันไม่พออ่ะเส้นมันตึงอ่ะ อ๋อนี่ไงเออ เฮ้ยจับเออไอ้เหี้ยไม่ขึ้นขึ้นขึ้นมาก่อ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 นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้น ฮึบกดฮึบเย็ดมานี่มานี่มานี่โปโกะยิ้มทำไมซึมเพื่อน เยี่ยมมากอัช อัชโอเค นี่เราสามารถเอาตรงนี้มาตรงนี้เออ ให้มันถ่วงน้ำหนักจากนั้นก็หยิบไอ้นี่มาถ่วง ดันกองไว้กองขยับไปกองผีสิงไอ้กองบ้าอย่าไปตรงนู้น โอเคอย่ามาตรงนี้มึงอย่ามาตรงนี้เถอะนะ นะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวดูสิอ้าวน่าน่าผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วครัชเหยียดเปรตฟึบฟรึบฟึบดึงขยโยก พอพอกินน้ำก่อนแป๊บ พักพัก ให้ตายสิ ดีนะผมหยิบน้ำมาเตรียมไว้ข้างๆแล้วไม่งั้นไม่งั้นเหนื่อยจริงๆเกมนี้มันค่อนข้างที่จะใช้แบบ จะ ผมจะบอกว่าใช้สมองก็ไม่ใช่นะเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีสมองเยอะให้ใช้ <laughs> ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องแบบดูให้ทั่วคิดตอบโจทย์ให้ถูกอะไรประมาณนี้นะฮะ คิดนอกกรอบเป็นเรื่องที่ดี แต่ยังไงก็อย่าลืม อืมตายแล้วผมกระดึบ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  so what เดี๋ยวก่อน มันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงเหรอเฮ้ย เอาจริงเหรอ อึ๊บนี่โอ้โหจริงด้วย ใช่จริงๆด้วยสินะ โอเคฮะเราก็โรตัวลงมา ไปเชือก ว้าวเวียง เวียงไปเลยเจ้าหนู Limbo สู้ๆเขานะ เวียงไป เวียงไปทีนี้เตรียมตัว ระวัง ไป ย่าเรียบร้อยโอเคเหยียบกล่องไหมเหยียบดีกว่า โอเค เหมือนจะต้องใช้กล่องเยอะแยะนะฮะ เอ๊ะทำไมอ่ะ ไม่ต้องอ๋อผมเข้าใจมันละ ผมตายเลยดีกว่าผมเข้าใจกฎมันละเออขาขาดนั่นแหละ ผมเก็ตแล้วผมเข้าใจมาแล้วหรือยัง อืม เหยียบปุ๊บเอาใบเลื่อยเข้ามาใช่ไหม อืมเราเหยียบกล่องแรกเพื่อข้ามใบเลื่อยก่อนอ่าใช่ปะ เหยียบกล่องที่สองให้มันตกลงมาดึงแล้วกระโดดขึ้นนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ล่ะ โอเค โอเค แล้วผมดึงมาให้ใกล้มากที่สุดก่อนละ หนึ่ง สอง สามเอ้ย <laughs> What What is this shit Oh สักที มา คือเราต้องแบบต้องกระโดดข้ามโดยที่ไม่เหยียบปุ่มอีกนะฮะ หลากหลาย หลากหลาย มานี้แล้วกันนะ โอเค ผมพร้อมแล้วครับ มา หนึ่ง หนึ่ง สอง เฮ้ย มันเร็วขึ้นอ่ะ มันเร็วขึ้นใช่ไหม ใช่ปะ เสี้ยววินาทีก่อนถึงปะทะ มัน โอ้โห สปีดเพิ่มขึ้น ไอ้แรกๆมันช้าอยู่ เออ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ แต่พอมาใกล้ๆปุ๊บนี่ โอ้โห สปีดขึ้นเลยอ่ะ ถือว่ากวนใช้ได้นะฮะ สปีดขึ้นผมเองก็ต้องสปีดขึ้นเช่นกัน พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ยังฮึบอย่า อ้าวไม่ อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวดูเลื่อยก่อน เลื่อยไปถึงไหน โห เลื่อยมันไปสุดเลยอะ <laughs> เลื่อยมันไปสุดๆเลยอะ โอเค โอเค ผมเก็ตละ เราจะข้ามได้ใน ในเมื่อไหร่ เมื่อมันเร็วหรือเมื่อมันช้าวะ เป็นไปได้ไหม เฮ้ย เมื่อมันช้าเราก็ข้ามไม่ได้สิ เราต้องข้ามเมื่อมันเร็ว ใช่ไหม อ่าฮะ เก็ตยัง เก็ตแล้ว เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง โอ้ no เอ้ย หรือว่ามันอาจจะต้องใช้สองกล่อง อ่า หรือเปล่า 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 เดี๋ยวถ้าใช้สองกล่องแล้วผมจะข้ามยังไงอะ ใช่ปะ ผมจะขึ้นข้างบนยังไงถ้าใช้สองกล่องอะ รอละ โอ้ ไม่โอจริงๆอะ ให้ตายสิ พอ สมาธิกันอีกสักรอบเถอะครับ ให้ตายสิ โอเค ก็ อาจจะคิด <laughs> แทบจะไปนอนพักเนี่ย ให้ตายสิ เอาละ เราพอกะได้แล้วนะ เราจะต้องเอ๊บ อืม วงจักรยังไม่ออกใช่ไหม จนกว่าเราจะนั่นมาได้ เหยียบอันแรก แต่ว่ากล่องเดียวก็โดดไม่ถึงอีกอะใช่ไหม อาจจะต้องใช้สองกล่อง มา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 ล่วงมาล่วงมาล่วงมา อืออึบอ่ะอ่ะแอะ ให้ตายสิ มันเกือบจะได้อยู่แล้วอ่ะแอะ คืออารมณ์ประมาณว่าเออเราจะต้องเหยียบกล่องแรกนะฮะ ดึงกล่องแรกมาแล้วก็ให้กล่องสองตกลงมาปุ๊บ เราเหยียบปีนปีนขึ้นไปอ่าอารมณ์มันจะประมาณนั้นนะครับ Come on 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 ก็แหละกำแหละอันนี้ พลาดละ ไปโดดให้มันฆ่าตัวตายดีกว่า Just kill me โอ้โหหัวขาด แขนขาตัวไปหมดเลย ไปกันหมดเลย ต้องกล่องนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ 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 แล้วก็ตามด้วยกล่องนี้ปึ๊บ โอเค ได้แล้วอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ไม่ ไม่ ให้ตายสิ ผมต้องปีนขึ้นไปอีกสิ ปีนไปอีกกล่องนึง โอเค เหยียบละหนึ่ง สอง สาม มาอีกอันหนึ่งฮะ เหยียบ อึ๊บ มาแล้ว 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 รับไม่ได้แล้ว อึ๊บ โอเค โอเค ฮึบ เย็ด เย้ ในที่สุดเราก็รอดจากขุมนรกกงจักรปั่นหัวขาดนี่ได้แล้ว โอ้ย <laughs> พัก พักกินน้ำก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวจริง เกมบ้าอะไรเนี่ยให้ตายสิ ถึงขนาดต้องต้องพักเป็นยกๆกันเลยทีเดียว เฮ้ย อะไร อะไร อะไรขยับ อะไรขยับแวบๆแวบๆเดี๋ยวก่อน ปีนลงก่อน อะไรขยับครับ ผมเห็นอะไรขยับแวบๆครับ คือมันมืดไปปะวะ ค่อยๆมืด ค่อยๆมืด โอ้ ไม่เอาอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ มันมืดเกินไปอ่ะ <laughs> มีเสียงตัวอะไรตามตูดมาหรือเปล่า ไม่มี โอเค มืดไปเราจะไม่ยุ่ง มืดไปไม่ยุ่ง มุ่งแต่ปีน อึ๊บ เอาล่ะ สไลด์ไปเลยลูกพ่อ โอ้โห หล่อจุงเบย เฮ้ย อะไรอ่ะ แมลง สวัสดีแมลง อะ แมลงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อืม แมลง แมลง แมลงอ่ะ นายอ่ะ ทำไมอ่ะ ตายสิ ผมจะไปต่อยังไงวะเนี่ย อ้า ติด นี่ก็ติดบ่อน้ำหนืดๆ แล้วก็มีแมลงบินหนีผมอยู่เรื่อยๆ What the fuck is this shit? No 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 โหลด โหลด อันนี้ อันนี้คือไม่สามารถฆ่าตัวตายได้นะฮะ โอ้ ก็ใกล้แล้วนี่ แหม ตะบี้ตะบันเล่นแบบนะ โอเค ชุดนี้ละ โอเค จะโดดให้เราตรงไหน โอเค ตรงนี้ก็ยังดี เพราะผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องกลับไปเคลียร์เรื่อง เอ่อ ที่ซอยมืดๆด้านล่างเนี้ย ว่ามันมีหนทางไหม นะฮะ เพราะว่าด้านบนนี่มันมีแต่แมลงที่แบบนะ ผมก็ได้ยินแต่เสียงว่าข้างล่างเนี่ย ไม่รู้ผมลงมาลึกมาก ผมไม่ได้ยินเสียงอะไร ผมได้ยินแต่เสียงเนี่ย แล้วก็เหยียบแม่งไปทิ้ง นี่แหละไอ้สัส ฮ่าฮ่า เจอแล้ว แสงสว่าง Alone in the Dark Achievement Unlock ไม่ว่ามันคืออะไรนะฮะ Hey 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 หรือว่าผมต้องหยิบไอ้ก้อนนั้นไปวะ อืม เป็นไปได้ แต่ผมก็ไปเหยียบแม่งซะอีก บ้าไปแล้วผม เดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้ดูให้เรียบร้อยก่อน ทางนี้มันทำอะไรได้ มันตันอ่ะ มันตันไปหมดเลย ใช่ไหม ตันอย่างนี้ก็นะ ทางเดียวครับ เราก็จะต้องวิ่ง ย้อนกลับขึ้นมาอีก ท่ามกลางความมืดตื้อๆ อันแสนหลอนระทึกเนี่ย เอาหัวทิ่มอีก นี่มีเสียงเหมือนหัวทิ่มแวบๆนะ มีเสียงเหมือนสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรอยู่ข้างๆผมอยู่ตลอดเลย แต่ก็ไม่รู้ไม่เห็นนะ มันคือ คืออะไรกันแน่นะฮะ ไป ปีนขึ้นไป ปึ๊บ เย่ มีแมลงอีกมา ยังคงมีแมลงอยู่ แต่ผมเพิ่งเหยียบไอ้นั่นไป มันจะมีผลอะไรไหม พอ กินน้ำแป๊บ ไม่ตายสิ งั้นก็ไม่ได้ ไอ้ ไอ้ก้อนนั้นก็ ก็ไม่เชิงว่าจะเก็บได้นะ ผมเหมือน เหมือนตอนต้นเกม ถ้าผมจำตัวเองไม่ผิดนะ ผมเคยมีความพยายาม ที่จะ ที่จะนั่นไปรอบนึงละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่อยๆ ค่อยๆ เราอาจจะต้องโดดกับไอ้แมลงตัวนี้นะฮะ ฮึบ ย่า มันหนีไปละ น้ำทำให้เราเอื่อยลงเยอะเลย เออ ยังไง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  ยังไง อันนี้อันนี้ เออให้มันหมอบไปก่อน ฮึบ โอ้ โอเคจนกว่าผมจะจับแมลงตัวนั้นได้ รู้สึกมันจะเป็นทางเดียวด้วยซ้ำที่ผมจากที่นี่ได้ยัง แสนเศร้า บินเลยอ่ะ อ๋อขึ้นอยู่ความเงียบนะ ยิ่งเรา stealth เข้าไปได้ใกล้มันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะ stealth เข้าไป แน่ เอาละเอาละพงกหัวขึ้นอ่าพงกหัวลงรอก่อนรอมัน พงกหัวขึ้นละรอก่อนอ่าพงกอ่าหน้าพงกขึ้นอีก หมอบพงกพงกขึ้นอีกหมอบไป พงกขึ้น ไม่มีอะไรกูเป็นแค่อันแน่อันแน่มีสบตาสบตาแข็งสบตาสบสบตาสบตานิ่งไว้ก่อนมองมองมองแน่แน่มองตารู้ใจไม่เคยมาใกล้กันขนาดนี้ อย่าขยับอัปปา ไม่ได้เลยเอาใหม่อีกสักทีหนึ่ง อย่าขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากจะจับขาเธอตั้งแต่แรกเจอ แน่ แน่อันแน่มีแอบดู มีแอบดูมีแอบดูอันแน่ ยังไงอันแน่ ยังไง ยังไงยังไงขยับ ขยับ ทีนิด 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 เป็นบิดนี้ไปอีกแล้วโอเคใกล้สุดๆแล้วผมจะ ขย้ำหัวมันเลย อืม ทีละนิด ทีละนิด ผมเชื่อว่าตรงนี้มันมีเนื้อเน่าๆอยู่ไอ้แมลงยักษ์เนี่ยมันถึงมากินเนื้อตรงนี้อือฮึ แล้วผมก็อาศัยจังหวะที่มันก้มทานเนื้อเนี่ยแหละในการย่องเข้าไปใกล้ๆมัน ฮึบว้าจับได้แล้วเว้ยฮ่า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  พาฉันไปจากที่นี่พาฉันไปจากที่นี่พาฉันไปจากที่นี่ อ่า เสร็จได้อาวุธไม่เอาไม่มีอาวุธด้วย ให้ตายสิ แม่งขาหักไปแล้วอ่ะ ออกจากที่นี่ยังไงต้องเดินทางต่ออีก แต่ว่าตอนนี้เหลือไม่กี่ chapter แล้วนะครับ แสดงว่า อ้าวเย็ดเลย อุ๊ย โอเค อันนี้ยังมี อะไรเอ่ยตรงนี้อะไรเอ่ย ฝันเฟืองฟันเฟืองยักษ์เออ นะ ไป เอาละเอาละเอาละ เฮ้ย ตรงนี้มันสบายแฮะ อึ๊บนี่ปีนขึ้นไป ผมไม่ได้แคร์ตรงนั้นเลยเนี่ยไม่ตายสิ นั่นนะ วิ่งไปก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะไร ขอเลื่อนได้ อันนี้เลื่อนได้อ๋อ โอเค กะไว้นะเป็นจุดโดดของตัวเราเองนะ เดาว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ โอ้โห ต้องต้องขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ออดแอดออดแอด ออดแอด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  ออดแอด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 ออดออด ให้ตายซะ เอาละเอาใหม่ โอเค ได้ละ กดปึ๊บ อ่าต้องอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน ออดแอดนี่มาแล้ว นี่ก็สามารถดันต่อเนื่องได้นะครับ โอ้ดันไปดันไปดันไปเรียบร้อยสบายแฮ ไปแล้วไม่ว่ายางนี้ไปไหน อ๋อ เฮ้ย โธ่เอ้ยผม ร่วง ผมร่วงหนังศีรษะล้าน ฮึบ ฮึบโดดโดดโดดหยึงโดดหยึงโดดหยึงอ้าอีกแล้ว เอาใหม่อันนี้ค่อยๆลงโดดหยึง โดดหยึงโดดหยึงโดดหยึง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 โอเค ค่อยๆลงเอาละ โอเคโอเค ยังครับยังยังปลอดภัยอยู่ นี่ครับนึบ นึบ อืมผมเก็ตแล้วผมเริ่มอ่านทางออกแล้วคือเราต้องการให้ประตูนี้เปิดเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเอาเอาไอ้เนี่ย เอาเขาเรียกว่ากล่องสี่เหลี่ยมนะครับ อ้า มันไม่หนีบหัวผมก็บุญแค่ไหนแล้วให้ตายสิ โอเคโอเคดันแล้วนั่นอาจจะไม่โอ โอเคตรงนี้ ฮึบเย็ดเป็ด โอ้โหเฮ้ โอ้ยติด เอาล่ะอึ๊บพอประตูนี้เปิดออกผมก็จะดึงเฮ้ยดันอ้า อ้า เย้ พอยางมันกิ้งนั่นเองนะฮะไป ดันเข้าไป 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 ฮุเร่ ฮึบ ฮึบ อีพิบ ฮุเร่ ถึงแม่ง เอาละ โยก ฟันเฟือง ฟันเฟืองมุนอย่างไร ฮึบ ฟันเฟือง เออ โอเค ค่อยๆเกาะฟันเฟืองไปนะฮะ จุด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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เหมือนต้องใช้ เหมือนต้องใช้ อึ๊บ ปีนขึ้น ปีนขึ้น เอาละ เยี่ยมยอด เยี่ยมไปเลยจอด ปีนลง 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 ปีนลงมา ปีนลงมา ปีนเรื่อยๆเลย โอ้โห บันไดอย่างยาวอะให้ตายสิ เอาละ มีให้กด ขอกดที อาชี no อ๋อ โอเค ผมชักจะเก็ตอารมณ์มันละ อืมฮึ เหมือนเราจะต้องส่งกล่องลงมาด้วยนะครับ ไอ้กล่องตรงนี้เนี่ย ให้ตายสิ อ่าฮะ โอเค อ่ะ เหมือนผมจะผีได้อีกอะ เอาละ ตอนนี้แหละครับ เอ้ย ไปเลยกล่อง กล่องไป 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 เออ กล่องไปก่อน เดี๋ยวกูตามไป ไปเลยกล่อง เรารอนายอยู่นะกล่อง นี่ลงอย่างเท่ ไป แล้วก็ดันกล่องออกไป เอาละ นี่เราก็จะสามารถมี อันนี้นะฮะ กดตรงปุ่มได้ แล้วก็อาจารย์ทำไมมัน โอเค ผมเก็ตละ มันคือสเต็ปการดันกล่องยาวๆใช่ปะ แน่ ไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ มันต้องอย่างนี้ดิ ต้องดึงออกมา เออ เอามา โอเค อย่างนี้แล้วกัน อึ๊บ อึ๊บ เย่ อึ๊บ อึ๊บ เย่ นี่ใช่ไหมแล้วก็เหยียบ อืม โอ้ ตาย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  อยากได้อีกสักกล่องหนึ่ง <laughs> เนี่ย ผมอยากได้อีกสักกล่องหนึ่งจังเลยให้ตาย มีไหม มีอีกสักกล่องไหม เออ มันมีกล่องแรกของเรา นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินทางไป เอามาอีกกล่องนึง เอามา เอากล่องมานี่ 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 เออ มานี่ เอากล่องมานี่ อืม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 ดีปึ๊บปีนขึ้นมา เอ้ยเอ้ย เยสไม่โอไม่โอโอเค ปึ๊บ อืมอ้า ปึ๊บ ดึงไว้ดึงกล่องไว้ดึงกล่องไว้ดึงกล่องไว้ลูกพ่อดึงกล่องไว้ก่อนเออกล่องยังอยู่นั่นละโอเคทีนี้โดด ปีนข้ามกล่องไป เย้มาอีกกล่องนึงแล้วทีเราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างง่ายดายนะฮะเดี๋ยวมายืนตรงนี้ก่อนอ่าจะได้ลงอย่างสวยงามสวยงาม ไปแล้วกล่องหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งกล่องมาอีกกล่องละฟืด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  ฮึบ ฮึดชอ ฮึด ฮึดโอ้โหสบายแฮว่าแล้ววิ่งกดปุ่มหนึ่งที่ไม่ว่ามันคืออะไร Oh no แอะ ว่าแล้วกดปุ่มนั่นหนึ่งที อย่า อึบ no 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 อย่างนี้ไม่เหมาะเลย โอเค เราอาจจะต้องเอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ดึงเชือกนี้ก่อนหรือเปล่า เออ นะอาจจะทำแบบผมก่อนอาจจะต้องทำแบบผมก่อนอ่าเป็นไปได้ แกว่งก่อน นั่นเองนะฮะ แกว่งไป แกว่งมา แล้วก็แกว่งไป จากนั้นก็แกว่งมา แล้วก็แกว่งไปอีกทีโอเคแล้วปล่อยอ้าวไม่ปล่อยเอาแกว่งมาอ่ะแล้วก็แกว่งไปแล้วก็กระโดดออกไป รอปึ๊บมันมาแล้วมันไม่มาแล้วมันไม่รอแล้ว มันไม่รอแล้วไม่ได้แล้วเอาใหม่ เอาละ ต้องแกว่งก่อนนะเพราะว่าระยะมัน ไกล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  ฮึบ ฮึบไป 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 เอาละ อ้าว โอ้ไม่ทันหรอผมเนี่ยให้ตายสิ ช็อตนะฮะเอาเป็นว่าจัดการเลยพอมาถึงปุ๊บนั่นได้เลยพอโยนเข้ามากดแล้วออกเลยนะฮะไป เวียงไปก่อน เวียงไปอีกเวียงไปอีก เวียงไปอีก แล้วก็เวียงไปอีกเอาลงขยับลงหนึ่งข้อเวียงให้แรงกว่านี้อีก มันจะได้ไปไกลกว่านี้อีกไกลกว่านี้อีกอือหือเป็ด ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้เลยอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ เรียงกัน ชิว ปึ๊บ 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 แล้วก็ฮึบ โอเค เหวี่ยงให้แรงๆเลย นะฮะ อืม อือ เหวี่ยงไปให้แรง เหวี่ยงกลับให้แรงอีก อืม เหวี่ยงไปให้แรงอีก เออ เหวี่ยงกลับมาอีก กระโดดปล่อยมือ กด อือ เหวี่ยงไป แล้วก็เหวี่ยงกลับมาที่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ให้ตายสิ what the fuck ถ้ากด ไม่ได้ อย่างนี้ กดไม่ได้ อย่างนี้ กดไม่ได้ ต้องอย่างนี้ อ่า กดแล้ววิ่ง ฮึบ ไม่ทันอยู่ดีอะ คำนวณแล้ว โดนช็อต ปืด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  เอาละ หลักสูตรคือเดิมนะฮะ เหวี่ยง เหวี่ยง แล้วก็เข้ามา เหวี่ยง เข้ามา เหวี่ยง แล้วก็เข้ามา เหวี่ยงออกไป ให้ตายสิเมื่อไหร่จะผ่าน เข้ามา เออ เข้ามา เหวี่ยงออกไป เข้ามา แล้วก็เหวี่ยงออกไป เฮ้ย โอ้ ไม่นะ ไม่นะ เอาใหม่ อึ๊บ เหวี่ยงออกไป เหวี่ยงเข้ามาอีก เหวี่ยงออกไปอีก โอ้โห เป็นชั่วโมงอ่ะ อ้า ปล่อยมือทำไม ให้ตายสิ บ้าไปแล้วเรา กินน้ำแป๊บ